สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับกลับมาพบกันทางช่องทางต่างๆของ Go Around นะครับวันนี้เป็นช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ก็จะย่างเข้าสู่สัปดาห์ที่ 2 ของเดือนตุลาคมแล้วนะครับภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคาทองคำในสัปดาห์ที่ผ่านมาราคา gold spot ยังทรงตัวอยู่ในระดับสูงได้นะครับแม้ว่าเงินดอลลาร์จะแข็งค่าขึ้นมาขณะที่ราคาทองคำไทยพุ่งแรงเลยนะครับบวกมาประมาณสัก 1,050 บาทนะครับมายืนอยู่เหนือประมาณสัก 41,600-700 บาทแล้วนะครับได้อานิสงส์จากเงินบาทอ่อนค่าเข้ามาหนุนอีกแรงหนึ่งแล้วก็ gold spot ยังสูงอยู่ทิศทางในสัปดาห์หน้าจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมพูดคุยกับทางคุณภัทริน วชิรคพรรณ Chief Operation Officer ของทางบริษัทเล่งหงษ์ คอมโมดิตี้จำกัดนะครับมาดูกันว่าราคาขึ้นมาอยู่แถว 26,530 ทองไทยอยู่แถว 41,600 700 ตรงนี้เองเป็นจุดวัดใจราคาจะไปยังไงต่อแล้วก็เราจะวางแผนการลงทุนกันยังไงดีนะครับพูดคุยกับทางคุณภัทรินเลยครับเซฟคุณภัทรินครับ
สวัสดีค่ะ
เมื่อคืนโชคดีนะครับที่ตัวเลขการจ้างงานออกมาสูงนะครับไม่งั้นคงน่าจะไป
อ๋อ
2,700 ได้ ทิศทางหลังนี้เป็นไงต่อครับ
ใช่ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยถ้ามามองดูตัวเลขการจ้างงานเนี่ยก็ต้องบอกว่าจริงๆมันมีผลกดดันราคาทองคำนะคะ
อืม
ซึ่งเมื่อคืนเนี้ยมันก็กดดันได้ประมาณหนึ่งลงไปถึงประมาณบริเวณ2630แถวๆนั้น
ครับ
นะคะซึ่งก็เป็นแนวรับที่เราได้ให้กรอบกันเอาไว้นะคะประมาณ50เหรียญ
อืม
ในสัปดาห์นี้ลงไปต่ำสุดก็2625ก็เป็นแนวรับของเราเลยแล้วก็สูงสุดก็ประมาณ26770แถวๆนั้น
ครับ อือหือ
ซึ่ง พอตัวการจ้างงานออกมาอย่างเงี้ยแสดงให้เห็นว่ามันเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ย ยังดีอยู่เหมือนจะเป็น
ครับ
soft landing ได้แน่ๆอย่างเงี้ยค่ะเพราะงั้น
อืม
คนก็คิดว่าตอนเนี้ยเฟดอะอาจจะไม่ต้องเร่งในการลดอัตราดอกเบี้ยแล้วนะคะ
ครับ
จากที่คาดการณ์กันเอาไว้ว่าเดือนพฤศจิเนี่ยอาจจะลด2 step นะคะ
อืม
ตอนเนี้ยก็เริ่มมีคนคิดแล้วค่ะว่าอาจจะลดเหลือ step เดียวแล้วถ้าเราไปดูใน Fed Watch 2 นะคะ
อือหือ
ความน่าจะเป็นที่จะลดแค่ step เดียวเนี่ยสูงถึง 97% แล้ว
อ๋อครับครับ
ณตอนนี้ค่ะมันเปลี่ยน
อืมพลิกเร็วมากเลยนะครับ
แทบทุกวันใช่ค่ะตอนนี้ความน่าจะเป็นก็คืออยู่ที่1 step แน่ๆก็คือ 97%แล้วก็เดือนธันวาก็1
อืม
step เหมือนกันความน่าจะเป็นอยู่ที่
อือหืออือหือ
80%ค่ะเพราะงั้น ก็ตรงเนี้ยอาจจะมีผลทำให้ กดดันราคาทองคำได้เลยทีเดียวนะคะสัปดาห์ที่ผ่านมาต้องบอกว่ามันมีเรื่องของ
อืม
การสู้รบ
ครับ
เกิดขึ้นสงครามด้วยนะคะมันทำให้ Gold Spot ก็ยังอยู่ในกรอบ
อืม
ยังไม่หลุดไปไหน
อืม
ก็ยังอยู่ในทิศทางขาขึ้นอยู่แล้วก็ประกอบกับ US Dollar Index เนี่ยเขาแข็งแกร่งก็ทำให้เงินบาทของเราอ่อน
ครับ อืม
นะคะเพราะงั้นเราก็เหมือนกับได้สองเด้งราคาทองไทยก็คือขึ้นแบบ
สองเด้ง
สวยงามมากๆเลยค่ะ
ครับอือหือ เออเมื่อคืนน่ะตรงที่ตอนนี้มันพอประกาศตัวเลขจ้างงานที่ลงมาประมาณ2630ใช่ไหมครับ
ค่ะใช่
ตอนแรกก็ยังคิดนะเอ้ยโอ้โหมันจะไปต่อหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วก็ยังดีกลับขึ้นมาได้นะเพราะรับข่าวสงครามอยู่พอมันมาปักหลักตรง2650ได้คุณมัทริน
หลุดมา ใช่ ใช่จริงๆเราต้องบอกว่า2650เนี่ยเป็นแนวรับก็ที่ค่อนข้างสำคัญเหมือนกันนะคะเพราะงั้น
<chuckles> เนี่ย ใช่ใช่ อือฮึ
คือจริงๆนักวิเคราะห์หลายท่านก็มองว่าถ้า week เนี้ยปิดต่ำกว่า2650น่ะเปิด week หน้ามาเนี่ยน่าจะลงต่อนะคะแต่ปรากฏว่ามันปิดสูงกว่านิดหนึ่งก็คือ2653นะคะเพราะงั้นก็ต้องลุ้นกันต่อค่ะ
อืม อืม อืมว่าจะไปยังไงใช่ไหม
ว่าจะเป็นยังไงใช่ค่ะแต่ว่าเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเนี่ยค่ะช่วงคืนวันพุธจะมีFOMC Meeting Minute ออกมาอีกแล้วนะคะ
มินิท ครับ อือฮึ
ซึ่งจากสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยท่าน Powell เนี่ยเขาก็จะพูดว่าเรายังไม่รีบตัดสินใจหรอกเราจะดูตัวเลขไปเรื่อยๆใช้ค่อยๆใช้ตัวเลขในการตัดสินใจค่อยๆดูไปทีละ
อืม
step อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
เพราะงั้นจากตัวเลขการจ้างงานที่ออกมาเป็นแบบนี้นะคะส่วนตัวมองว่าตอนเนี้ยโดยเฉพาะตามลักษณะ การพูดของเฟดทุกๆครั้งที่เขาจะค่อนข้าง
ครับ
conservative นิดหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะเพราะงั้นเราก็มองว่า
อือฮึ
minute ที่ออกมาเนี่ยน่าจะมีผลกดดันราคาทองคำเพราะว่าตัวเลขการจ้างงานดีอะนะคะ
ครับ อือฮึ
ค่ะส่วนวันพฤหัสศุกร์ก็จะมีตัวเลขพวกCPI PPI
ครับครับ
ก็จะมีผลอีกเหมือนกันค่ะ
อือฮึ ก็น่าจะออกมาดีอีกเหมือนกันถูกไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะเพราะฉะนั้นถ้าทุกอย่างออกมาดีหมดเนี่ยมันก็จะกดดันราคาทองคำเพราะว่า
อะฮะ
ราคาที่สูงขึ้นมาขนาดเนี้ยต้องบอกว่ามัน price in การที่นักลงทุนเนี่ยวิเคราะห์ว่าเดือนพฤศจิเนี่ยจะลด2
อืม
step นะคะ
ครับอืม
ตอนนี้มันเหมือนผลมัน ใน tool ในอะไรต่างๆเนี่ยออกมาชัดเหมือนกันว่าลดแค่
อืม
step เดียวนะคะเพราะงั้นก็มีโอกาสที่
อือฮึ
Gold Spot จะย่อ
ครับ
นะคะ
คือถ้าเกิดไปดูเราไปดูทางเทคนิคนะคุณภัทรินใน Time Frame Day เองปิดแดงมา3วันนะครับแต่ว่าแดงน้อยๆนะ ปิดแดง5ดอลลาร์3ดอลลาร์2ดอลลาร์บ้าง
ใช่ๆ ใช่
รายสัปดาห์ก็ปิดแดงแต่ก็แดงประมาณสัก2-3 ดอลลาร์แล้ว
นิดหนึ่งใช่
นิดเดียวเองเหมือนกับตลาดอยากจะลงแต่ลงไม่ได้ถูกไหมครับอย่างงี้อาการแบบนี้
<chuckles> เหมือนกับเพราะว่ามันมีข่าวสงครามมาแทรกตลอด
มาค้ำอยู่นะอืม
ใช่ ใช่ค่ะถ้าคือเอาส่วนตัวมองว่าถ้าจริงๆไม่ได้มีข่าวสงครามมาแทรกอะอาจจะโดน <chuckles>
ทิ้งไปแล้ว
ทิ้งใช่ใช่ค่ะแต่ตอนนี้มีข่าวสงครามมาช่วยหนุนอยู่เพราะว่าจริงๆแล้วอย่างที่บอกค่ะ
อืม อืม
Dollar Index แข็งแกร่งขึ้นทองปกติก็จะลงเนาะแต่มันมีใช่แต่มันมีข่าวเนี้ยมาคอย
อืม จะลงครับ อืม
สนับสนุนอยู่ค่ะ
อืม อย่างนี้กรอบลงทุนเล่งหงให้ไงครับ
สัปดาห์หน้าเนี่ยเรายังมองกรอบเดิมนะคะจะเห็นได้ชัดว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมัน sideway อยู่ในกรอบนี้เลยนะคะ
ใช่ใช่ใช่อือฮึ
ใช่เพราะงั้นสัปดาห์หน้าเนี่ย ถ้าไม่มีข่าวอะไรมาแทรกเนี่ยเราก็ยังมองกรอบเดิมนะคะถ้ามันหลุดบริเวณ2625ลงไปเนี่ย
ครับ
เรามองไปถึง2580
อืม
นะคะ 2580ตรงนั้นเลยค่ะประมาณอีกลงไปอีกประมาณ50เหรียญ
อือฮึ อือฮึ
ค่ะ
อืมถ้าเป็น
ซึ่งถ้าหลุดตรงนั้นเนี่ยก็จะมีแรงส่วนตัวมองว่าน่าจะมีแรงเทขาย
ครับ
ออกมาถ้าหลุด2,600เนี่ยน่าจะมีแรงเทขายแบบเหมือน panic นิดหนึ่งใช่ใช่ค่ะ
Panic Sell อืม
ใช่ค่ะก็
แล้วก็ด้านบนนะครับ
ด้านบนก็ยังมองตอนนี้จริงๆเรามอง2670ที่มันไป test หลายรอบแล้วเหมือนกันนะคะก็ไม่ผ่าน
ครับ อืม
ถ้าผ่านถ้ายืนเคลียร์เหนือ2670ได้เนี่ย
อืม
2,700น่าจะมาแน่ๆค่ะ
ครับ แต่กรณีนี้เราต้องบอกท่านผู้ฟังก่อนนะครับว่าเราพูดว่าคืนนี้ไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับสงครามอิสราเอลอิหร่านจะไม่บานปลายถูกไหมฮะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
คือถ้าเกิดว่าถ้าเกิดสงครามบานปลายขึ้นมาเนี่ยมันทุกอย่างที่เราคาดการณ์ไว้มันอาจจะต้องเปลี่ยนไปหมดเลยถูกไหมคุณแม่รินถูกไหมครับ
ใช่ แน่นอนแน่นอนค่ะคือข่าวสงครามเนี่ยมันเป็นข่าวที่สนับสนุนราคา Gold Spot อยู่แล้วนะคะแต่
อือหือ
ถามว่า US Dollar Index เนี่ยมันเกี่ยวกับสงครามไหมมันไม่เกี่ยวเท่ากับราคาทองคำเพราะฉะนั้น
อืม
มันคนไทยเนี่ยก็จะได้2เด้งเลยก็คือ Gold Spot ก็ขึ้นเงินบาทก็ยังคงอ่อนอยู่อะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืม อืม โอเค
ใช่
คราวนี้มาราคาทองคำไทยเลยครับ
ค่ะ <chuckles>
41,700มาได้อย่างงงๆเหมือนกันนะครับพูดถึงนะครับ
แบบว่าขึ้นพรวดใช่ค่ะใช่ก็มาจากนี่เลยค่ะมาจากค่าเงินบาทที่อ่อนค่าลงมา
ใช่ไหม อืม
ต้องบอกว่าภายใน1-2สัปดาห์เนี่ย บาทหนึ่งเลย <chuckles> นะคะ
สัปดาห์นี้ก็แรงมากนะ
สัปดาห์เดียวด้วยใช่ค่ะใช่เพราะงั้น1บาทเนี่ยเท่ากับ1,000
1,000
เทียบ1,000บาทราคาทองค่ะ
อืม
เพราะงั้นก็
ก็
<chuckles>
ผมจำได้ว่าเมื่อตอนต้นสัปดาห์เรายังเห็น 32.2นะประมาณนะใช่ไหมครับคุณเรน
32อยู่เลยใช่ไหมคะ ใช่ค่ะสัปดาห์ที่แล้วที่เราคุยกันก็ถ้าเทียบกับตอนนี้ก็1บาท
เพราะตอนนี้เมื่อเช้าจะดูประมาณ33.2
33.27ใช่
อ่า ก็บาทหนึ่งเลยนะค่อนข้างจะแรงเหมือนกันนะบาทหนึ่งในการเหวี่ยงต่อหนึ่งสัปดาห์เนี่ย
ใช่ ใช่ค่ะผลต่อราคาทองคำก็1,000บาทเพราะงั้น
จะ ครับ
เรามองว่าอย่างที่พูดกันเมื่อสักครู่อะนะคะว่าถ้ามีข่าวสงครามเกิดขึ้นมาเนี่ย
อืม
Gold Spot เนี่ยมันก็จะเพิ่มสูงขึ้นในขณะที่ US Dollar Index เนี่ยไม่ค่อยมีผลกระทบมากเท่าไรนะคะ
ไม่อืม อือฮึ
ซึ่งพอถ้า US Dollar Index ไม่มีผลกระทบ บาทเนี่ยก็จะคงที่หรือยังคงอ่อนค่าด้วยซ้ำถ้ามันแข็งแกร่งขึ้น
อืม
นะคะเพราะงั้น
อือฮึ
ราคาทองไทยอย่างที่เราบอกอะค่ะยังไง 42,000 มองว่าเรามีโอกาสได้เห็นนะคะแน่ๆ <chuckles> ค่ะ
ครับ อือฮึอือฮึ
ใช่
แล้วถ้าเกิดมันเกิดสงครามมันจำกัดวงอะคุณภัทรินราคามีโอกาสพักตัวไหมครับ
ราคา Gold Spot มีโอกาสพักตัวแน่ๆ อย่างที่บอกค่ะ จริงๆ ถ้าไม่ได้มีข่าวสงครามเนี่ย
อืม
Gold Spot เนี่ยน่าจะย่อลงนะคะ จากข่าวการจ้างงานเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งของสหรัฐ
อืม
มีผลทำให้เฟดเนี่ยอาจจะตัดสินใจลดอัตราดอกเบี้ยแค่1 step นะคะ
อืมอืมอืม
น้อยลงกว่าที่นักลงทุนคาดการณ์เอาไว้แต่ว่าในขณะที่ Gold Spot ย่อลงเนี่ยUS ดอลลาร์แข็งแกร่งขึ้นแน่นอน แล้วก็จะมีผลทำให้ค่าเงินบาทอ่อนตัวลงอย่างที่เราเห็นเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา
อืม
เพราะฉะนั้นถึงแม้
อืม
Gold Spot จะย่อลงนะคะ เราก็ยังมองว่า ราคาทองไทยเนี่ยอาจจะไม่ได้ย่อไป
อืม
ตาม Gold Spot ค่ะ เพราะว่าเงินบาทเนี่ย อาจจะอ่อนค่าแรงและเร็วกว่า Gold Spot ค่ะ
อืม มันมีโอกาสที่ราคา Gold Spot จะย่อลงโดยคล้ายว่านักลงทุนเริ่มคลายกังวลจากสถานการณ์ตะวันออกกลางแล้วก็เทขายออกไปแต่ว่าดอลลาร์ยังไม่เคลื่อนเป็นไปได้ไหมครับคุณนฤ
ใช่เป็นไปได้เลยค่ะเป็นไปได้เพราะว่าอย่างที่บอกว่าข่าวสงครามเนี่ย จะมีผลกระทบต่อราคา Gold Spot มากกว่า US Dollar Index ค่ะเพราะว่าพอสงครามเนี่ยคนมองทองคำเนี่ยเป็น
อืม อืม อือฮึ
Safe Haven ใช่ไหมคะ
เข้าใจครับอืม
ก็เข้าซื้อทองคำแต่ว่า ไม่ได้ไป กระทบมากอะค่ะอาจจะกระทบบ้างต่อ
ครับ
US Dollar Index แต่ว่าจะกระทบกับทางทองคำมากกว่า
อือฮึ
ค่ะ
แล้ว
ใช่
แล้วอย่างงี้ณราคา41,700ถือต่อหรือว่าขายดีครับ
ถ้าระยะยาวนะคะมองว่าถือต่อ
อืม
ได้แต่ถ้าผู้ที่ลงทุนระยะสั้นจริงๆตรงเนี้ยก็เป็นจุดที่สามารถแบ่งทำกำไรขายทำกำไรได้แล้วนะคะบางส่วนนะคะแล้วก็รอย่อเพื่อเข้าซื้อใหม่แต่ว่า
อืม
อาจจะรอให้ขายสักแถวๆ41,800แล้วกันเพราะว่าอย่างวันนี้ราคา
อือฮึ
ร้านทองรับคืนมันจะอยู่ที่ประมาณ41,600นะคะก็อาจจะรออีกสักนิดหนึ่ง
อือฮึ
ดูค่ะ
อือฮึ ก็ถ้าเกิดมีอะไรก็อาจจะไปได้เลยเหมือนกันนะถูกไหมครับถ้าเกิดมีสงครามถ้าเกิดว่าแบบเกิด
ใช่ ใช่ค่ะ
เหตุการณ์บานปลายขึ้นมานี่ก็โอ้โฮสองน่าจะเห็น All time high ไหมครับถ้าเกิดเห็นมีสงคราม
น่าจะเห็น
น่าจะเห็นนะ
น่าจะเห็นใช่ค่ะใช่ค่ะแต่ว่าข่าวสงครามเราก็จะเห็นมาตลอดทั้งปีที่ผ่านมาเนี่ยว่าเดี๋ยวก็ปะทุ
อา
แล้วก็เดี๋ยวก็เงียบนะคะแล้วก็เดี๋ยวปะทุเดี๋ยวก็เงียบเพราะงั้นก็
เนี่ยก็เงียบอืม
มองว่าอย่าไป
คาดเดาได้ยากเนาะ
ใช่คาดเดายากเหมาะอย่าไปพึ่งหรืออิงตรงนี้
อือฮึ
หวังว่าจะเกิดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมากมากนักค่ะเพราะว่าเดี๋ยวมันก็เงียบค่ะ
อือฮึ ครับโอเคก็ต้องผมว่านี่ก็ต้องโฟกัสกันเลยนะว่าตลาดยังให้ความสำคัญสนใจกับสงคราม ระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านมากน้อยแค่ไหนถูกไหมครับ
มากน้อยแค่ ค่ะใช่ค่ะ
อาโอเคได้ครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้าตัวเลขเศรษฐกิจก็ต้องน่าจะออกมาดีอะนะไม่เดี๋ยวต้องรอดูอีกทีหนึ่งว่าจะเป็นยังไง
ใช่ค่ะ <chuckles> ใช่ค่ะ ถ้าตัวเลขเศรษฐกิจดีก็ Gold Spot ก็มีแนวโน้มที่จะลด
พักตัวได้
ลง ใช่ค่ะ
โอเคขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ถือเป็นอีกหนึ่งสัปดาห์ที่ต้องจับตาใกล้ชิดนะครับ gold spot มาปิดตลาดแถว 2,650 ดอลลาร์ ถือเป็นจุดวัดใจเลยนะครับ ถ้าสงครามขยายวงกว้าง 2,700 ไม่น่าจะรอดไปได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าสงครามเริ่มเบาบางลง อาจจะพักตัวลงแรงได้ แต่ทองไทยยังคงได้เงินบาทอ่อนค่าหนุนอยู่นะครับ อันดับ 41,600 700 นักลงทุนระยะสั้นนะครับ อาจจะแบ่งขายออกมาก่อนได้ แต่นักลงทุนระยะยาวก็ยังคงถือต่อไปได้นะครับ ต้องมาดูว่า gold spot จะไปทิศทางไหนนะครับ เพราะว่าแล้วก็รวมถึงดูค่าเงินบาทด้วยนะครับ ว่าจะอ่อนค่าต่อหรือเปล่านะครับ แต่ว่าทองคำไประยะยาวแล้วยังดูดีนะครับ นี่คือข้อมูลที่คุณภัทริน วชิรคพรรณ Chief Operation Officer ของทางเล่งหงคอมมูนิตี้ให้ไว้นะครับ ก็ต้องมาดูกันครับว่าสัปดาห์หน้าตัวเลขเศรษฐกิจจะเป็นอย่างไรสถานการณ์สงครามจะเป็นอย่างไรนะครับ ถ้าชื่นชอบข้อมูลข่าวสารที่โกรานนำเสนอรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องทางต่างๆ เพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามสวัสดีครับ